像个人一样的，好了，我们五我们五号团队的，我们待会儿坐一艘小船哈，大家当心一点，注意脚下。
โอ้ ถ่ายเป็นวิดีโออยู่ค่ะเฮียอ่ะเฮียใช้อธิบายนะคะ มันสวยมาก
อ่าโอเคอันนี้นี่เรากำลังล่องเรืออยู่ที่เอ่อ Goddess Stream นะครับเอ่อเขาเรียกว่า Shennv Stream ก็ตรงนี้นี่คือก็จะเป็นที่อยู่ของชนกลุ่มน้อยครับ แล้วก็จะเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีสุขภาพดีมากตามที่ไกด์เล่านะ เพราะว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยมันปลูกพวกสมุนไพรแล้วก็เอ่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยมันมีสุขภาพแล้วเขาก็แบกน้ำขึ้นไปใช้เองทุกวันบนเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นก็คือได้ออกกำลังกายด้วย เอ่อตรงนี้ก็จะเป็น ถิ่นที่อยู่ของของชาวทุเจียครับทุเจีย แล้วก็สวยมากอากาศดีมากครับ
อ่าอย่างเมื่อกี้ไกด์ของเราเขาเล่านะคะ ว่าเขาก็เป็นคนกลุ่มน้อยเหมือนกันนะ แล้วก็จริงๆเขาเรียนภาษาจีนที่เป็นจีนกลางนะ กับภาษาที่เป็นเอ่อภาษาอังกฤษได้ไม่นานเลยนะ แต่ว่าเขาก็พูดได้ดีมาก แล้วเขาก็พยายามช่วยเหลือเรานะ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติมีอยู่สองคนถ้วนในทริปของเราตรงนี้นะคะ ก็เขาก็น่ารักมากเลยนะ
ขณะนี้เรือสำราญของเรานะครับกำลังล่องผ่าน เอ่อเรียกว่าอะไรดีช่องเขาครับ ก็คล้ายๆกับยอชต์ของเอ่อที่นอร์เวย์เนี่ยนะช่องเขานี้ครับชื่อว่าอูเสียครับ เป็นช่องเขาที่ยาวมากแล้วก็สวยมากจริงๆนะครับก็คือใช้โอกาสถ่ายรูปแบบเต็มๆไปเลยครับ
นะคะเราก็อยู่บนดาดฟ้าเรือนะคะ ชั้นหก ก็มีคนมากมายแหละมาถ่ายรูปตรงนี้นะ อากาศดีค่ะ ลมแรงแต่ว่าก็มีแดดนะคะ สองสาม
เอาเฮียใช้เฮียใช้เขาจะเขาจะพูด
ครับ เอ่อวิวเมืองข้างหลังเนี่ยครับเอ่อคือเมืองที่ชื่อว่าไป่ตี้เฉิงนะครับหรือว่าคนที่อ่านสามก๊กเนี่ยอาจจะชินกับคำว่าเป๊กเต้เสียก็คือคำเดียวกันนะครับ
และแล้วตอนนี้เราก็ถึงเรือแล้วค่ะ
<laughs>
อืมใช่
เมืองนี้เนี่ยคือตามตำนานสามก๊กเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่เอ่อเล่าปี่เนี่ย แพ้สงครามจากศึกที่อิเหลงเนี่ยนะครับแล้วเขาก็มาพักรักษาตัวแล้วสุดท้ายก็คือเสียชีวิตที่เมืองนี้ครับเพราะฉะนั้นเอ่อ ทางการจีนเนี่ยก็เลย ทำให้เมืองนี้เป็นที่ท่องเที่ยวซะเลยนะครับโดยการสร้างพวกอุทยานหรืออะไรที่มันมีเอ่อรูปปั้นแล้วก็เล่าเรื่องราวของสามก๊กครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่จอยกรุ๊ปทัวร์ลงจากเรือไปเนี่ยเขาจะพาไปดูสถานที่สำคัญต่างๆเหล่านี้ครับ
ศึกอีเหลงเนี่ยเออชื่อชื่อปัจจุบันอีเหลงนี่ก็คืออีชาง
มันมีตำบลชื่ออีหลิงจริงๆงั้นอีหลิงก็คือเป็นตำบลอีกอันหนึ่งที่ติดกับอีชางเนี่ย
อื ม อ่าเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ จริงๆเมืองแห่งเนี้ยคือทางก๊กเล่าปี่เขาไม่ได้เป็นคนสร้างนะคะ เป็นขุนพล ที่นามสกุลไปคนหนึ่งเขาสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็คือเขาก็สถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่จริง ๆ เมืองเขาอะใหญ่มาก แต่ที่เราเห็นที่เป็นแม่น้ำแยงซีเนี่ย ตั้งแต่ทำเขื่อนอะมันทำให้เมืองหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เหลือแต่ส่วนที่อยู่บนยอดตรงนี้ค่ะ ไม่งั้นจริง ๆ ตัวเมืองเนี้ยมันก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ
Stella Cruises
ก็มันไม่มีดาดฟ้าไง
ใช่ ดาดฟ้าเขาเป็นห้องการแสดงอะไรก็ไม่รู้นะ
ไหนชลีหนูว่าห้องเขาสวยกว่าหรือห้องเราสวยกว่า
ไม่ไม่แต่บนสุดแบบนั้นอะ แบบเราอะที่เราอยู่บนสุดแบบนั้นนะมันไม่มีดาดฟ้าเพราะเพราะว่าตรง่นั้นมันไม่มีดาด
ใช ใช่ครับเขาไม่มีดาดฟ้า
เรือของเราลำใหญ่กว่ามาก
ก็มีเรือเต็มไปหมดเลย
เรียกว่า Sky อะไรนะ
Sky Deck
Sky Deck ใช่เขาไม่มี Sky Deck
อืม
แต่เขามีเครื่องพ่นน้ำอยู่ข้างหน้า
นี่ค่ะจริง ๆ นะ เดี๋ยวเราจะไปทิศนู้นเลยทิศตะวันตกนะคะ ฉงชิ่ง we are coming ฉงชิ่ง
เย้
we are coming
ต้องไปตรงนู้นเหรอ
ถ้าเกิด
ไปทางทิศตะวันตกถูกต้อง
อ๋อเข้าไปอีก
ถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับ เราจะไปถึงฉงชิ่งตอนกลางคืนที่เขาเปิดไฟ เราก็จะได้เห็นวิวเอ่อ
อืม
cityscape ของฉงชิ่ง at night ซึ่งต้องขอโฆษณาไว้ก่อนเลยว่าไม่แพ้ที่เซี่ยงไฮ้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, good evening. Welcome to join us for the famous Book and Cabaret Show, and tonight all performances presented by our crew members.
ป่วยเลย อยู่ในนี้นอนดูทีวีสบายๆดีกว่า
It means wonderful, excellent, terrific.
ก็เป็นทางเดินที่จะไป Old City นะคะ เห็นจากทางห้องพ่อพอดีมา ขึ้นไปข้างบนนู้น ไปตรง museum ที่ไกลๆนู้น ขึ้นไปหอคอยนู้น เดินไปทางนั้น ไปจบตรงนู้น เขา
我是一个大象在漫步，但是还没响。我想这样，滑下去，一踩下来，我就不能坐。
เชอพูดกับเขาได้ไหมเชอ พูดพูดกับเขาได้ไหม ฮะ นิดนิดเอานิดนิดก็พูดเลย ไม่แม่บอกไม่แม่ บอกสิไม่แม่เขาเขาเป็นน้องเชอ แม่แม่อยู่เชอฟ้าเลยมา นี่เชอฟ้าเลยมา
อ่ะ และนี่เราก็อยู่เป็นบ่ายสุดท้ายบนเรือสำราญแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็ต้องลงเรือแล้วนะครับ ขึ้นบกแล้ว ก็เอ่อการนั่งเรือสำราญเนี่ยลืมเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า เนื่องจากว่าเอ่อในไลน์บุฟเฟ่ในเรือสำราญเนี่ยมันมีคนเยอะใช่ไหมครับ เราก็ต้องแชร์ไลน์บุฟเฟ่กับเอ่อทุกคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องความสะอาดเนี่ยก็ถ้าจับช้อนหรือตักอะไรเนี่ยก็อย่าเผลอเอาเข้าปากเนี่ยอย่างคุณแม่นี่ก็เมื่อวานนี้ก็มีท้องเสียเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าด้วย ได้ยาจากคุณหมอบนเรือ ก็หายอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างวันนี้ก็ดูอาการเป็นปกติแล้ว
อ่ะโอเค แล้วอะไรที่ไม่คาดฝันอีกอย่างหนึ่งคะ
อ่าสิ่งที่ไม่คาดฝันอีกอย่างหนึ่งครับก็คือตามกำหนดการแล้วเนี่ยเรือลำนี้เนี่ยต้องไปปล่อยเราลงที่ใจกลางเมืองฉงชิ่งนะครับเอ่อซึ่งก็คือห่างจากที่นี่เนี่ยไปประมาณสองชั่วโมงเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าระดับน้ำตอนนี้เนี่ยในแม่น้ำแยงซีเกียงมันต่ำกว่าปกติทำให้เรือเนี่ยแล่นต่อไปไม่ได้ครับ ก็จะเห็นเลยนะว่าถ้าเกิดดู watermark ของริมฝั่งน้ำจะเห็นเลยว่าระดับน้ำมันต่ำกว่าปกติจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็คือเขาจะต้องปล่อยเราเนี่ยลงตรงนี้ครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองฉงชิ่งพอสมควร จริงๆแล้วตอนนี้เราอยู่ในเมืองฉงชิ่งแล้วครับ แต่ว่าเอ่อมันไม่ใช่ตัวเมืองไม่ใช่โรงแรมที่เราพักอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อลงเรือแล้วก็นั่งต่อรถบัส หรือไม่ก็รถแท็กซี่ครับ เข้าไปที่ตัวเมืองฉงชิ่ง มันก็เลยทำให้เป็นเรื่องลำบากเล็กน้อยจากเดิมที่เรานึกว่าเราเอ่อลงเรือเนี่ยกลางเมืองฉงชิ่งเลย แล้วก็เข้าโรงแรมเลยเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องหาวิธี commute นะครับจากเอ่อจุดตรงนี้เนี่ยที่เราจะลงเรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเข้าไปในตัวเมือง ซึ่งอย่างที่บอกไปก็จะห่างจากตัวเมืองประมาณสองชั่วโมงครับ
ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เรือเขาก็จะได้ด้านนะ จากจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งก็คือเอ่อโกซิตี้เมื่อตะกี้นี้นะ ไปฝั่งเมือง ซึ่งก็จะเป็นท่าเรือฝั่งนู้น ซึ่งเดี๋ยวเราก็ดูนะว่าเราจะสามารถเรียกรถไปเองได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะเช้ามากเลยนะ คือเนื่องจากหลายคนอ่ะเขาคงต้องไปต่อรถไฟแล้วก็ไปต่อ ไปต่อเครื่องบินนะเขาก็เลยแบบให้เราอ่ะกินข้าวสักตีห้าครึ่งหกโมงครึ่งก็คือจะต้องพร้อมเพื่อที่จะขึ้นรถตอนเจ็ดโมงไปถึงฉงชิ่งประมาณเก้าโมงนะคะ
อ่า
ก็เอ่อก็เซอร์ไพรส์แต่ว่าก็เดี๋ยว manage กันดูนะคะโอเค นี่เป็นคืนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะอยู่ในเรือ Century Cruise แล้วนะคะ ประทับใจอะไรกันบ้างเปล่าอะไรประทับใจมากสุด
เชื่อประทับใจจะไว้น้ำใจว่ามันมีของเล่น
มีของเล่น เออเออ ระวังไม้แหลม
มาทำไมมาลูกแล้วมันแหลมแหลมที่ถูกปาก
ๆอ่ะแล้วปู่ใช้ล่ะคะ
ก็ประทับใจเอ่อห้องแล้วก็ประทับใจไอ้ตัวเอ่อที่ไปล่องลำธารด้วย
เธอประทับใจที่มันมีเตียงเด็ก
ใช่เตียงเด็กด้วยใช่ค่ะ ก็คือว่าเขาก็เป็นใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะ แล้ว staff ทุกคนเนี่ยจริงๆอ่ะพอเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็จะแบบสวัสดีค่ะคือ staff ส่วนใหญ่อ่ะจะจำได้หมดเลยนะใครอยู่ห้องไหนทำอะไร ปกติมาเวลาไหน เรากินอะไรไม่ได้นะคะ ก็คือเรียกว่าใส่ใจแขกที่มาในงานมาก แล้วก็อาหารเนี่ยก็อาหารก็ดีนะคะ คือเราคิดว่ามันจะมันจะแออัดในเรือแต่จริงๆก็คือไม่ไม่เลยนะคะ ทุกคนมีพอกินแล้วก็กินได้เยอะมาก ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารร้อน ห้องก็ดีค่ะ แล้วก็ทัวร์ก็จัดได้ดีนะสำหรับคนที่เยอะขนาดนี้นะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้มันจะเป็นคืน Captain's Farewell Party นะ ก็เดี๋ยวมันก็มีโชว์อะไรนิดๆหน่อยๆ ซึ่งเชอรีก็ enjoy มากนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวคืนนี้นะ จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนั่งรถไปฉงชิ่งกันแล้วนะ
บ๊าย บาย
bye bye มิวก่อน bye bye มิว
บายมิว
เชอคนนี้คือใครอีกทีนึงนะคะ
อากง
อากงที่อะไรคะ
ที่เราจะเข้าเรียนวงกลมแต่เชไม่ได้เข้า
อ๋อ
咱两人是一命，是爱一想念你，我记你，你来我的手，共你两两两记你，我飞来飞就你，咱好势才会当哎哟。